มีพระนามว่าหลวงพ่อนินประทานพรนะครับ ความพิเศษของหลวงพ่อนินประทานพรก็คือว่าหล่อจากงานอัญมณีพี่ลองลองมาส่องดู คือผมเพิ่งไปซื้อนินดิบมาเนี่ยครับ นินดิบเมื่อเจียระไนแล้วก็จะเป็นลักษณะที่มันวาวใสอย่างนี้ มีชื่อทางการว่า Black Spinel เอ่อคาดว่าน่าจะหล่อด้วยจำนวน สี่สิบสอง ตันมากที่สุด คือตัวจำนวนนินเนี่ยเขาไม่ได้มีก้อนใหญ่นะครับ เพราะว่าตามธรรมชาติเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นก้อนใหญ่ละ ชาวบ้านที่เขารวบรวมมาตามเหมืองต่างๆของบ่อพลอยเนี่ย ก็จะมีความศรัทธาที่จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นมา ก็นำนินเนี่ยที่เป็นของล้ำค่าของมีค่าที่หาพบได้ง่ายในสมัยนั้นนะ ตอนนี้หาพบได้ยากแล้วนะครับ ก็นำมาหล่อเป็นพระพุทธรูปองค์นี้ เป็นหลวงพ่อนินประทานพร ถ้าสังเกตที่ดวงพระเนตรของท่านเนี่ยดูดวงตาของท่านนะ จะเป็นจะเป็นอ่าอัญมณีที่เจียระไนแล้วเนี่ยดูดูที่ที่ดวงพระเนตรของท่านเห็นไหมที่หลวงพ่อนินประทานพรเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองนี้เลยนะครับ ประจำของอำเภอบ่อพลอยนี่แหละ ก็ถ้าเคล็ดลับของการขอพรก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับการค้าทำธุรกิจและความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะว่าท่านเนี่ยหนุนนำให้ที่เนี่ยเป็นเมืองแห่งอัญมณี หนุนนำให้เกิดเศรษฐีใหม่ เกิดผู้ประกอบการค้าทางด้านอัญมณีที่ประสบความสำเร็จมาแล้วหลายคนเลยนะครับ ถ้าใครที่ค้าขายเกี่ยวกับอัญมณี หรือว่าไม่ไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้าใดๆเนี่ยก็ให้มาขอพรท่าน เพราะว่าคุณสมบัติความเป็นอำนาจของก้อนหินก้อนนี้เขามีพลังพลังที่จะส่งผลเกี่ยวกับความมั่นมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วนะครับ แล้วนับว่าเป็นนินที่หล่อมากที่สุดในโลกเลยนะครับ Black Spinel มากที่สุดในโลกจะอยู่ในองค์พระองค์นี้อยู่ที่องค์พระวรกายทุกส่วนทุกส่วนของหลวงพ่อนินประทานพร แล้วก็เป็นที่นับถือศรัทธาของชาวอำเภอบ่อพลอยมากๆด้วยนะครับ และนี่คือที่นี่คือพระพุทธรูปที่หล่อด้วยนินดำมากที่สุดในโลกครับผม